สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่านำครับผม วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม เส้นหมี่ข้าวกล้องครับผมข้าวกล้องทำครับผม อันนี้ สำเร็จรูปครับผม เราจะเอาแต่เครื่องมา เส้นเราไม่เอาเอาเครื่องมันครับผม นี่ เครื่องมัน เราจะใส่เนื้อใส่ลูกชิ้น อันนี้เอาไว้โรยหน้าครับผมไปเดี๋ยวเราไปลวกเส้นกันก่อน เส้นหมี่ข้าวกล้องครับผม เดี๋ยวเราลวกก่อน ลวกเส้นหมี่ ลวกเส้นหมี่ก่อนครับผม เราจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่ ข้าวกล้อง โอ้ยังแข็งอยู่เลย นี่ครับผม เส้นหมี่ข้าวกล้อง
ใส่อะไรเจบอกว่าอะไรใช้ไม่ได้เลย
ไม่ไอ้กะทิใช้ไม่ได้ใช้กะทิ
แต่กะทิ เทียม
ที่เป็นผงอยู่เมื่อวานมันเป็นผงธรรมดา
ลูกชิ้นลวกครับผม
ถ้ายุบได้มันเป็นผงอยู่
เออ
เหมือนกันเมื่อวานมันออกกันเป็นก้อน
เออเอานี่ใช้ได้ ใส่เลยใช่
เส้นใช้ไม่ได้
ข้าวผัดหมูผัด อันนี้เราจะลวกนิดเดียว ทีนี้เราก็มาทำน้ำครับผม <coughs> มาครับพี่น้องนี่เครื่อง ก๋วยเตี๋ยว สำเร็จรูป เทลงเลยครับ เลือกกะทิครับผม กะทิผง พริกครับผม เทียมโรยลงไปเทียมพริกแห้ง ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไป น้ำมันได้แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำข้น ราดลงไปครับพี่น้อง พอหาน้ำซ้ำนี่พอดี พอดีแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ในหยานะหยาเขียวนะ
น้ำข้นครับผม เส้น หมี่ ครับเดี๋ยวเราไปกินกัน ตัวกับเมียนี่ มาพี่น้องมาชิมก๋วยเตี๋ยวครับ พริกกะปิ
วันนี้ทำข่อยไอเดียนเลย
เห็นไปทันแล้ว นี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ชิมเบิ่งลูกชิ้นก่อนโอ้คือไก่เลยวะ แซ่บแซ่บ แซ่บ